ดีค่ะ สวัสดีค่ะกิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้เปิดสัปดาห์มาใหม่นะคะ ตื่นเต้นเลยทีเดียวนะคะสำหรับราคาทองคำนะ เพราะว่ากระฉูดขึ้นไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ เพราะว่า มีข่าวเกี่ยวกับประเด็นของยูเครนกับรัสเซียนั่นเองนะคะ ที่ยังแบบว่าดูร้อนแรงหรือว่า สร้างความวิตกกังวลให้กับนักลงทุนทั่วโลกอยู่นั่นเองนะคะเมื่อเช้ากระโดด gap ขึ้นไปค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะคะ และล่าสุดราคาลงมาปิด gap หรือยังเนี่ย เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะคะ แต่ว่าเปิดสัปดาห์มาใหม่ที่มักจะพามาดูตรงที่มุมมองของ weekly นะคะ เพราะว่าเราจะได้มาดู channel ราคาของ weekly นั่นเองนะคะ ที่มุมมองของ weekly ราคาทรงตัวเหนือ resistance สำคัญก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือบริเวณ 1877 ซึ่งตอนนี้turn มาเป็น support ที่แข็งแรงของ time frame นี้อยู่ทีเดียวนะคะ และล่าสุดนะคะ ขึ้นไปทำ new high ใหม่เนี่ยที่บริเวณ 1974 เนี่ย มันเป็นโซนที่เป็น daily high ของ time frame นี้พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นราคามันจะเริ่มวัดใจแล้วว่ามันจะไปต่อหรือว่าจะตบลงมาก่อนนะคะ ซึ่ง ตอนนี้นะคะ ประเด็นทุกอย่างเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับประเด็นสงครามด้วยเป็นหลักนั่นเองนะคะ ถ้ามาดูแรงซื้อแรงขายที่ time frame นี้ก็ ที่ weekly อ่ะแรงขายไม่มีเลยนะ แล้วก็แรงซื้อเนี่ยพักตัวค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นภาพรวมแล้วล่ะว่าทรงตัวเหนือ 1877 เนาะแต่จะขึ้นต่อหรือว่าจะหลุดลงมาข้างในได้เนี่ย เดี๋ยวไปเช็คที่ time frame ย่อยกัน มาดู daily นะคะ ที่ time frame daily ตอนนี้นะคะเซตตัวเป็นกรอบราคาของ daily แล้วนะคะ ก็คืออยู่ระหว่าง resistance ที่ 1974.32 นะคะ กับ support ที่บริเวณ 1877 นี่แหละนะจ๊ะ เป็นเส้นเดียวกันเลยทีเดียวนะคะ แล้ว channel นี้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะจ๊ะทุกคน ช่วงนี้ range ของราคาทองคำเปลี่ยนไปอีกแล้ว เห็นไหมกว้างไหม9,300กว่าจุดเกือบหมื่นนะครับ range ราคาเปลี่ยนไปอีกแล้วนะคะ หมายความว่า แท่งราคานะคะกระชากไปนิดเดียวนี่คือเคลื่อนที่ไปหลายร้อยจุด หรือว่าเป็นพันจุดเลยทีเดียวนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าราคามันกระชากแรงนั่นเองนะคะ ใครทุนน้อยเนี่ยระวังให้ดีด้วยนะจ๊ะประมาณนี้ โอเค เห็นภาพรวมของ daily แล้วนะว่ากรอบมันใหญ่มาก แล้วตอนนี้นะครับราคาพยายามที่จะ ลงมา test กรอบนี้แล้วดูอีกทีว่ามีแรงขึ้นไปใหม่หรือเปล่านะคะโอเค เป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะ แล้วก็ณปัจจุบันเองนะคะที่ time frame daily เองนะคะ แรงซื้อพักตัวแล้วนะคะแล้วก็แรงขายก็ยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ราคามันปรับตัวลงมาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ตามข่าวหรือว่า แรงซื้อมันพักตัวแรงนั่นเองนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ <laughs> เป็นแท่งแดงก็จริง แต่แดงแบบทรงตัวเหนือโซนด้านบนเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงมากประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค เห็นมุมมองของ daily แล้วนะเอามาดู 4 ชั่วโมงทีนี้ 4 ชั่วโมงมีโอกาสไปทางไหนต่อเนาะเมื่อวานราคาเอ้ยไม่ใช่ เมื่อเช้ากระตุกราคาขึ้นไปนะคะ ติดอยู่ที่ 1928.20 ตอนนี้เซตตัวเป็นกรอบด้านบนของ time frame 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากช่วงประมาณ บ่ายๆเนาะมันก็มีการปรับตัวย่อลงมาเหมือนปิด gap เนาะใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงว่าจะปิด gap นะคะ เพราะว่าเมื่อวันศุกร์มัน gap มันปิดบริเวณนี้ ลงมาปิดพอดีเลยแล้วก็ขึ้นต่อหรือเปล่าหรือว่าจะลงมาแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ราคาเคยทะลุรั้วลงมานะคะ และทีนี้ก็กระโดดขึ้นไปใหม่ก็พยายามทะลุรั้วอีกเดี๋ยวมีโอกาสลงมาหรือเปล่าเดี๋ยวมาเช็คกันก่อนนะ อย่าลืมว่าสัญญาณ blue dot มาแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะคะ แต่ว่าดันราคาขึ้นไปจบแล้วก็ตบลงมาใหม่ไง เพราะฉะนั้นกรอบ 4 ชั่วโมงจะอยู่ระหว่าง 1928.20 กับ support ที่ 1882.73 นะ channel นี้กว้างแค่ไหน ถามใจเธอดู โอเค 4,000 กว่าจุดนะคะ ตอนนี้อยู่กลางกรอบพอดีเลยนะครับ เลือกทางดีกว่าว่าไปทางไหน ถ้าเป็นมุมมองของ 4 ชั่วโมง Red Dot ยังไม่มาเราก็ยังมองว่าข้างบนยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไป test resistance ใหม่ที่เขาติดเมื่อเช้าอยู่นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อเรานะคะเช็คสัญญาณอื่นก่อน โอเค เทรนด์เขาเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะคะ ที่ time frame 4 ชั่วโมงก็เหมือนกันเนี่ย แต่ว่าตอนนี้นะคะแรงซื้อนั้นพักตัวแล้วก็แรงขายนั้นมาเต็มที่เลยนะคะ แต่ว่าเราดูแท่งถัดไปดีกว่าว่าแรงซื้อกับแรงขายเนี่ยใครจะทำงานนะคะหมายความว่าถ้าแรงขายมันมาต่อนะครับ มันมีโอกาสที่จะลงมา test support นี้ใหม่นะจ๊ะ 1882.73 โอเค แล้วถ้าหลุด 1882.73 นะคะ มันจะลงมาต่อที่ support สำคัญแข็งแรงของกรอบนี้คือที่ 1887 นะคะ แล้วก็เฮ้ย ถ้าวันนี้เลือกข้างสมมุติว่าเฮ้ยเจรจายูเครนกับรัสเซีย เจรจากันดีกว่านะตัวเรายุติสงครามกันเถอะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะแบบลงมาได้เหมือนกันนะทุกคนหรือว่าแบบ เกิดอยากจะเทขายทำกำไรเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ระวังอยู่ทีเดียวนะคะ เลเวลถัดมาของ support อยู่ที่ 1868.16 นะคะ โอเค แล้วก็สุดระยะสวิงข้างล่างนะคะ อยู่บริเวณนี้นะคะ 1844.83 โอเค เห็นภาพรวมข้างล่างแล้วนะ แต่ทีนี้ราคาก็ทรงตัวอยู่เหนือรั้วเหมือนกันเนี่ยลุ้นอยู่ว่าจะลงหรือจะขึ้นเนี่ย มาเช็คระยะ resistance ดีกว่านะคะ วันนี้เป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณพี่รัสเซียกับคุณพี่ยูเครนนั่นเอง อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่ากรอบด้านบนของ 4 ชั่วโมงอยู่ที่ 1928 นะเอามาเช็ค time frame ย่อย time frame ย่อยตอนนี้ติดอยู่ระหว่าง 1911 กับ 1893 นะ เพราะฉะนั้น resistance ที่อยู่ใกล้ที่สุดคือตรงนี้แหละ 1911 ถัดมา 1928 ขยับมาอีกนะครับ ในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยยังไงก็ขอขึ้นให้จบๆให้สุดๆไปเลยเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่า สุดระยะสวิงวันนี้ถึงตรงนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ในกรณีที่มันจะขึ้นสุดระยะสวิงได้ คุณต้องปีน high เดิมเมื่อเช้าได้ก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ อย่าลืมว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะทุกคน ตอนนี้แค่แรงซื้อมันพักตัว ถ้าแรงซื้อมันฟื้นมันก็พร้อมจะขึ้นต่อได้นั่นเองนะจ๊ะ สุดระยะสวิงของมันอยู่ที่ 1960.48 นะคะ แล้วก็ high เดิมก่อนหน้านี้อยู่ที่ 1974.32 โอเคนะครับ สรุปภาพรวมนะคะ ก็คือราคานะคะ เป็นโซนขาขึ้นอยู่ แต่ว่าตอนนี้ยังทรงตัวติดอยู่ใน channel ของ Time Frame 4 ชั่วโมงอยู่นั่นเองนะคะ ก็รอดูปฏิกิริยาของตลาดช่วงตลาดนิวยอร์กแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารให้ดีนะครับ คดีพลิกได้ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ